ในการดูไพ่ของเราจะมีการดูไพ่ Oracle 2 ชุดนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มแล้วก็ขยายความไพ่ทาโร่ค่ะ ให้มีมิติมากขึ้น เราจะใช้ไพ่ Keeper of the Light กับ Animal Spirit ค่ะ ไพ่ชุดนี้ชื่อว่า The Keeper of the Light ผู้นำแสงสว่างมาสู่ชีวิตค่ะ เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณต่างๆ ที่จะนำแสงสว่างมาสู่ชีวิตนะคะ เป็นไพ่พลังงานบวกค่ะ พอยต์ของไพ่ก็คืออยากให้เราได้รับข้อความผ่านไพ่เหล่านี้เพื่อเป็นโอกาสในการใช้ชีวิตเป็นความหวังนะคะ เป็นแสงสว่างในนำทางเราในช่วงเวลาที่แม้ว่าเราจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากเรื่องราวแย่ๆนะคะ มันก็จะทำให้ เหมือนเราเขวอะแต่ว่านี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นไพ่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอะค่ะเหมือนจะคอยไกด์เราว่าควรจะเป็นไปทางไหนต่อค่ะ Animal Spirit จิตวิญญาณของสัตว์นะคะ เป็นไพ่ Oracle ที่มีพลังงาน character ที่ตรงไปตรงมาในจักรวาล สามารถสื่อความได้ชัดเจนค่ะ เราจึงเลือกใช้
สวัสดีค่ะ Cat Eye Tarot นะคะ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดในเดือนธันวาคมค่ะ ประจำเดือนกันยายน 2564 นะคะไพ่มีผลตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงอีก1เดือนนะคะไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันระหว่างคุณกับตัวคนรักนะคะ หากฟังแล้วไม่สบายใจอย่าเก็บเอาไปคิดมากค่ะ ฟังเป็นแนวทางนะคะ เพราะเป็นการดูภาพรวมไม่เฉพาะเจาะจงรายบุคคลนะคะ มาดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์คนมีคู่คนโสดสถานการณ์การงานการเงินปัญหาและอุปสรรคกันค่ะไพ่มีการเปิดไว้แล้วนะคะ ไพ่ออราเคิลค่ะ เหมือนเดิม จิตวิญญาณกิ้งก่า จิตวิญญาณกาขาวแล้วก็จิตวิญญาณของผีเสื้อนะคะ กิ้งก่าจะบอกอะไรคะ กิ้งก่าเปลี่ยนสีนะคะ การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นค่ะ ใช้ชีวิตไป ปล่อยให้มันเป็นไปนะคะ ตามที่มันต้องเป็นค่ะ act as if นะคะ ต่อมาเรื่องจิตวิญญาณของกาขาวนะคะ เชื่อในเวทมนต์ ไม่มีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นบนโลกค่ะ อาจจะวุ่นวาย แต่ให้เชื่อใจจักรวาลและวางใจนะคะ Trust in the magic ค่ะไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณจะเป็นยังไงให้วางใจและเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จิตวิญญาณผีเสื้อนะคะ การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องสวยงาม การเปลี่ยนแปลงจะต้องไม่เครียดนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไป เลิกที่จะซีเรียสกับตัวเองนะคะ ทำตัวให้มีความสุข เป็นที่รักนะคะ แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับตัวคุณค่ะ มาดูไพ่พื้นฐานนะคะ ไพ่มีการเปิดไว้รอแล้ว ราชินีถือถ้วย Lover นะคะ ราชินีไม้เท้า ราชาไม้เท้า 10 ถ้วย แล้วก็ราชาถือถ้วย 6 ไม้เท้า Judgment 7 ไม้เท้า แล้วก็ 7 ดาบค่ะ มันจะโดดเด่นเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณเหมือนรอคอยความรักจากใครสักคนค่ะ ราชินีไม้เท้ากับราชาไม้เท้า ต่างฝ่ายต่างรอคอยกันและกัน เฝ้าดูกันและกันนะคะ รอคอยกันกลับมามีความสุข ความสัมพันธ์ ความรัก ความสมหวังในความรักค่ะ 10 ถ้วย 6 คทานะคะ คุณและเขาผ่านวิบากกรรมมามากมายค่ะ Judgment นะคะ อาจจะมีการเคยทำอะไรลับหลังกันมานะคะ 7 ดาบขึ้นมาค่ะ ไม่คุณก็เขานี่แหละ อาจจะเคยแอบคุยหรือแอบคบกับคนอื่นเป็นความสัมพันธ์แบบคบซ้อนกันนะคะ มันทำให้ต้องมีการพลัดพรากกันค่ะ จากผลแห่งการกระทำนั้นนะคะ ทำให้พวกคุณทั้งสองคนต้องชดใช้วิบากกรรมนะคะ จนกว่าจะจบถึงที่จะได้กลับมาหากันค่ะ บางคู่อาจจะถึงขั้นบล็อกกันไปละจากความรักความรู้สึกที่มีให้ใครบางคนนะคะ ทำให้กันและกันเสียใจ คุณเฝ้ารอ เฝ้ามอง ถือความรักไว้ รอเวลาชดใช้ให้หมดสิ้น รอเวลาสักวันจะเป็นวันที่สดใสของคุณนะคะ แต่มันก็หนักมาก เพราะว่ามันเหมือนมีการหักหลัง หรือแอบมีการคบซ้อนปันใจอะไรให้กันนะคะ มันทำให้ทั้งสองคนน่ะจะต้องได้รับวิบากกรรมนั้นๆนะคะ จนกว่าที่จะชดใช้หมด ต้องผ่านอุปสรรคฟันฝ่าค่ะ ไพ่6คทาเป็นไพ่ที่แบบวิกตอรี่แบบจะชนะนะคะ แต่หนักมากกว่าจะผ่านไปได้ คุณก็รอค่ะ รอคอยที่จะเจอนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ดี เพียงแต่คุณอาจจะเจอความสัมพันธ์แบบคบซ้อนหรือว่าเป็นกิ๊กกิ๊กกักกักกันนะคะ Lover 7ดาบขึ้นมาด้วยกันนะคะ มันเลยทำให้ไม่เขาก็คุณอ่ะอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็ต่างคนอ่ะต่าง มาเจอกัน มันเลยทำให้คนที่เขาคบอยู่อ่ะ ซึ่งหรือคุณคบอยู่อาจจะเป็นคนที่ดีอะค่ะ มีศีลอะไรอย่างเงี้ยเลยมันเลยทำให้เหมือนพวกคุณ ผิดศีลอ่ะ มันเลยทำให้คุณจะต้องแบบ เกิดความไม่สมหวังอะแทนที่คุณจะได้แบบถ้าคุณรอคอยแบบว่าถ้าคบกันอยู่แล้วต่างฝ่ายต่างมีใคร ถ้าเขาเลิกกันเอง มันก็จะไม่เป็นไร แต่พอทีนี้คุณน่ะแอบไปคบแบบความสัมพันธ์แบบทับซ้อนอะมันเลยทำให้คุณจะต้องชดใช้นะคะ ค่อนข้างจะเจ็บปวดพอสมควรเลย มีการบล็อกกันเกิดขึ้นเลยทีเดียว ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ คุณอาจจะมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบหลายอย่าง 7 ไม้เท้าค่ะ ค่อนข้างยุ่งเหยิงทีเดียว แต่ก็จะผ่านไปได้นะคะ คุณเป็นคนที่จัดการอะไรเก่งค่ะ ทำงานเก่งนะคะ แล้วก็มีความอดทนสูงค่ะ แต่ให้ระวังเพื่อนร่วมงาน อาจจะมีการทำอะไรลับหลังคุณนะคะ พยายามไม่ประมาท แล้วก็อย่าใช้อารมณ์นะคะ ใช้สติให้มากๆ แล้วจะผ่านไปได้ การเงินยังดีอยู่ ควีนเหรียญนะคะ 10 ถ้วย ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการจัดสรรเวลามากกว่า งานค่อนข้างที่จะยุ่งมากๆเลยค่ะ มากๆของมากๆ แต่ก็จะผ่านไปได้ค่ะ ทุกอย่าง ทำงานเก่งขยันเลยแหละ ไม่ได้น่าห่วงอะไร ทีนี้ก็มาดูทางความรู้สึกของคุณกับเขาดูนะคะ ไพ่มีการเปิดไว้แล้วความรู้สึกของคุณนะคะ ได้อะไร 3 ดาบ 5 ถ้วย เด็กดาบ The World The Hermit 3 คทาค่ะ คุณธนูคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง พื้นฐานดวงแล้ว ชาวธนูจัดเป็นกลุ่มธาตุไฟนะคะ เป็นคนที่ต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์ค่ะ เป็นคนทุ่มเท และอย่าได้ไปทำให้เขาเสียใจเชียว งานนี้จะมีการเอาคืนเบาๆ หรือว่าเทดาดเลยนะคะ คุณค่อนข้างที่จะแบบผ่านความรู้สึกเจ็บปวดจากการถูกทรยศนะคะ จากคนรักผิดหวังมากทีเดียวค่ะ ทำให้คุณเลือกที่จะมองไปข้างหน้านะคะ 3 คทา เลือกที่จะอยู่ด้วยตัวเองค่ะ ดีกว่าจะต้องมีความสัมพันธ์แบบ 2-3 คน คุณหวังไว้มากกับเขาคนนั้นในอดีต เขาเคยเป็น The World ในใจคุณ แต่คุณแข็งแกร่งพอค่ะ เลือกที่จะเป็นตัวเองอยู่ด้วยตัวเองนะคะ คุณเจ็บปวดมานะคะ 3 ดาบค่ะ ผิดหวังนะคะ 5 ถ้วย คุณก็เลยเลือกที่จะเลือกตัวเองนะคะ แม้ว่าคุณจะรักเขาแค่ไหนเขาเป็น The World สำหรับคุณ แต่คุณเลือกที่จะยอมอยู่ด้วยตัวเองนะคะ แล้วมองไปที่อนาคตค่ะ มาดูทางฝั่งเขานะคะ ได้อะไร เขาคนนั้นเป็นยังไงบ้าง อัศวินดาบ Temperance เด็กถือถ้วย 6 คทา The Wheel of the Year Lover เขาอยากทักคุณมานะคะ อยากจะมาหาคุณ อยากจะพยายามทำอะไรให้สถานการณ์ดีขึ้น เขาอยากบอกคุณว่ายังมีความรักความปรารถนาดีให้คุณนะคะ รอคอยในวันหนึ่ง ว่าจะกลับมาคบกัน เขาหวังนะคะ จะได้รับการอภัย reunion กันอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากทักคุณมาค่ะ เด็กถือถ้วย อยากจะ take action นะคะ อยากจะทำอะไรเปลี่ยนแปลงให้สถานการณ์มันดีขึ้น แต่เขาก็เข้าใจว่า ทุกอย่างต้องใช้เวลาและต้องฟันฝ่าต้องได้รับการอภัยจากคุณค่ะ ทุกอย่างเป็นเรื่องอนาคตเขายังรักคุณอยู่นะคะ Lover แต่เช็คให้ดีก่อนว่าการกลับมาเนี่ยโสดจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นซ้อนอีกรอบนึงนะคะ ดูดีๆ ดูดีๆ มาดูคนโสดกันบ้างค่ะ ชาวธนูคนโสดเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ไพ่มีการเปิดไว้แล้วนะคะ 7 เหรียญค่ะ 5 เหรียญ 3 เหรียญ 8 ถ้วย ราชาถือถ้วย แล้วก็ The Sun นะคะ คุณค่อนข้างที่จะคิดมากจากความเสียใจที่ผ่านมานะคะ 5 เหรียญ แต่คุณก็ยังมีความหวังค่ะ ว่าจะเจอคนรักและจริงใจกับคุณนะคะ แล้วในไม่ช้าคุณจะได้เจอเขาคนนั้นที่เป็นดั่งแสงสว่าง คนที่เป็นหนึ่งคนในฝันของคุณนะคะ นี่ค่ะ The Sun มันจะต้องมีเรื่องราวดีเกิดขึ้นนะคะ หลังจากนี้นะคะ คุณรอค่ะ รอด้วยความหวังนะคะ คิงถือถ้วยนะคะ มันมีการถอยห่างจากความผิดหวังอะไรมาสักพักใหญ่ๆละ แต่สุดท้ายเนี่ย คุณก็จะได้เจอคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ เป็นดังความหวังของคุณนะคะ คุณผ่านการทุกข์ใจมาระยะเวลาหนึ่งละพลัดพรากจากคนรักนะคะ แล้วก็มีการรอคอย คุณก็จะได้รับข่าวดีในไม่ช้านี้ค่ะ คุณจะได้เจอคนที่ใช่สำหรับตัวคุณนะคะ มาดูไพ่ Oracle ท้ายสำรับกันนะคะ Lady นาดา ฮิลาเรียนนะคะ แล้วก็ Lady Venus Lady นาดาบอกว่าถึงเวลาที่คุณจะเปิดใจหลังจากที่หลบอยู่มานาน คุณอาจจะเจอเรื่องราวช้ำรักมา ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องรักตัวเองให้เป็น แล้วให้คนอื่นมารักและดูแลคุณบ้างนะคะ ให้คนอื่นได้ปลอบโยนความรู้สึกเจ็บปวดของคุณบ้างนะคะ คุณดูแลตัวเองมาพอแล้ว ปล่อยให้มีผู้อื่นมาดูแลคุณบ้าง ฮิลาเรียนอยากบอกอะไรคะ เปิดใจรับการรักษาตัวเองแล้ว เหมือนทั้งโลกจะถาโถมใส่คุณ ให้คุณเปิดใจรักษาตัวเองนะคะ รักษาความรู้สึกตัวเอง ชำระความรู้สึกตัวเอง ไพ่ฮิลาเรียนเป็นเทวดาที่รักษา ไพ่อยากจะสื่อว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องฮีลตัวเอง ชาร์จพลังและรู้สึกเติมเต็มให้ได้ด้วยตัวเอง เมื่อเรารักตัวเองเป็นก่อน ก็จะมีคนมารักเรานะคะ Lady Venus ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกแปลกๆว่ามีอะไรอยู่รอบๆตัวคุณ จักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณว่าให้เก็บพลังงานเหล่านี้ไว้ และเชื่อในจักรวาล สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณในไม่ช้าหลังจากที่เมฆหมอกผ่านไป วิบากกรรมที่ได้ชดใช้ผ่านไป ทุกๆอย่างจะดีขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ Cat Eye Tarot ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้คุณสุขกายสบายใจ ปล่อยวางความเจ็บปวดในใจให้เป็นเรื่องของเวลาค่ะ มีสติใช้สติในการดับทุกข์นะคะ บ๊ายบาย